ความหมายเลข 198891 นะคะ รวมไปถึงคนที่มีเลข 8998 ร่วมกับ 1991 ก็จะมีความหมายเดียวกัน เลขนี้สะท้อนถึงออร่าของผู้นำอย่างชัดเจนค่ะ มักจะมีลักษณะอัลฟาหรือว่าจ่าฝูงที่ค่อนข้างชัด คนเลขนี้มักจะถูกเลือกให้เป็นผู้นำโดยเฉพาะเวลาที่ไปอยู่กับสังคมแวดล้อมใหม่ๆ เพราะว่าคนเลขนี้เป็นคนที่มีออร่าที่เด่น มีแรงดึงดูดที่ค่อนข้างทรงพลัง และเขาก็เป็นคนที่มั่นใจ มีอุดมการณ์ มีพลังเต็มเปี่ยม energy ของเขาค่ะ เวลาพบปะผู้คนเนี่ยก็มักจะไม่มีตก วางตัวดี แต่งตัวดี วางภาพลักษณ์ได้ดี มีแรงบันดาลใจ มีวิสัยทัศน์นะคะ ชอบพัฒนาองค์รวม มองภาพรวมเก่ง มองอะไรไปข้างหน้าเหมือนรู้เทรนด์อนาคต และคนเลขนี้ก็มักจะเหมาะกับงานที่ทรงเกียรติ งานที่มียศมีศักดิ์ หรือว่างานที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ของสถาบัน หรืออาจจะเป็นงานที่เป็นระบบใหม่ โลกใหม่ งานที่ต้องการแรงบันดาลใจ ปลุกไฟ พัฒนาก้าวหน้าทุกรูปแบบ อีกมุมหนึ่งนะคะ เลขนี้ก็จัดว่าเป็นเลขที่ค่อนข้าง fierce มาก มั่นใจสูง เชื่อมั่นสูง ไม่ชอบคำว่าทำไม่ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างเลือกคนคบ เลือกคนคุยนะคะ ชอบพูดคุยกับคนที่ฉลาดให้ไอเดียอะไรกับเขาได้ เขาจะไม่ค่อยชอบอยู่ใกล้กับคนที่ทำให้รู้สึกหมอง หรือว่าคนที่พูดจาไม่ดี พูดจาไม่ให้ความเคารพไม่ให้เกียรติ อันนี้เขาจะไม่ชอบมากๆ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในคุณค่าของตัวเองสูง เป็นคนที่ค่อนข้างเลือก ค่อนข้างกำหนดในทุกสิ่งทุกอย่าง คนเลขนี้เนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเขาหยิ่งโดยอัตโนมัติ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ คนเลขนี้ก็เป็นคนที่ก้าวหน้าได้เร็ว ดูมีบารมี มียศ มีศักดิ์ แม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แต่ว่าด้วยลักษณะของภาพลักษณ์ของเขาอะค่ะ จะดูเหมือนลูกพญานาหมื่นท่านหนึ่ง แล้วก็คนเลขนี้จะไม่ชอบให้ใครบงการหรือว่าสั่ง ถ้าจะขอร้องให้เขาทำอะไรเนี่ย ต้องพูดด้วยวาจาที่สุภาพนะคะ เชิงขอร้อง เชิงการให้คุณค่าเขา คนเลขนี้นะคะ ก็มักจะดวงแข็ง ดวงแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน ก็มักจะได้รับอภิสิทธิ์กว่าใครค่ะ